สวัสดีค่ะ พบกับนันช่อง ranan Channel นะคะ วันนี้นันขอนำเสนอที่ดินแปลงพรีเมียมค่ะ ซึ่งอยู่ในสนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตกอล์ฟคลับ อยู่ในอำเภอวังน้อย จังหวัดนครพระนครศรีอยุธยาค่ะ สนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตกอล์ฟคลับ ตั้งอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ การเดินทางก็สะดวกมากๆค่ะ โดยใช้เส้นทางวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันออก ใช้ทางออกสุดทางด่วนนะคะ แล้วกลับรถค่ะ ขับต่อไปก็จะพบกับสนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตกอล์ฟคลับ และแปลงที่ดินสวยๆของเรานะคะ ซึ่งณปัจจุบันทางสนามกอล์ฟได้มีการปรับปรุง และพัฒนาพื้นที่โดยรอบอย่างต่อเนื่องนะคะ รวมถึงระบบรักษาความปลอดภัยการเข้าออกสนามกอล์ฟอยู่ในระดับที่ดีมากค่ะ และในส่วนของแปลงที่ดิน จะอยู่ติดกับเลคในโครงการ พร้อมทั้งวิวสวยๆในสนามกอล์ฟบรรยากาศดีมากๆค่ะ ขนาดของแปลงที่ดินนะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ตารางวา ไปจนถึง สี่ไร่หนึ่งงาน หกสิบ ตารางวาเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จนถึง สองหมื่นสองพัน บาทต่อตารางวาค่ะ คุยเงื่อนไขกันได้นะคะ ทั้งเงินสดและเงินผ่อน ซึ่งก็สามารถผ่อนได้ถึง ห้า ปีค่ะ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อนันที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ หนึ่ง ห้า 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 สี่ ค่ะ ติดต่อนัน ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ หนึ่ง ห้า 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 สี่ ค่ะ ไอ ดี ไลน์ค่ะ เอ็น เอ เอ็น วาย เอ หก ห้า หก ค่ะ เอ็น เอ เอ็น วาย เอ หก ห้า หก ค่ะ ยังไงฝากติดตามช่อง ranan Channel ด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้ท่านไม่พลาดที่ดินสวยๆแปลงต่อไปค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ